ป้อมเลนมังกรของเรา ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Legendary has been defeated. An ally has been defeated. Legendary.
พลาดจัดเลย
An ally has been defeated. Legendary.
ไหวชิว
Enemy double kill.
ไหวชิว
Double kill. Triple kill. Your team has destroyed a tower.
ไหวชิว เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Zill อีกเช่นเคยนะทุกคน มาไอเทมรูปร่างใส่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ มาครับตอนนี้ผมจะขึ้นเป็น Evil Secret นะทุกคน
ลมกำลังจะพัดแสงขึ้น
เป็นเจาะเกาะเล็กนะ
แต่เจ้านี่นะ
ตอนนี้ผมจะเล่นแบบ เน้นตัวบางๆเลยนะทุกคน ลิเลียแล้วก็พี่วอลไฮนะ แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยค่อยว่ากันนะ <laughs> ผมมองว่าถ้าเกิดเรา burst ไอ้สองตัวนี้ตายเนี่ยเราเล่นสบายนะ เดี๋ยวนะเขามาเวท หรือเปล่า
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น
เรียบร้อย
สำคัญกว่าอิสร
เฮ้ย เรียบร้อย
เลือด
มาละจู โอเค first blood
Dragon and Slayer have
เอ๊ะ โอ้ยโดน cancel ว่ะทุกคนอ๋อได้อยู่
An enemy has been defeated.
สุดยอด
ทีมผมปา skill หนึ่งเมื่อกี้โดนหลายตัว
An ally has been defeated.
แต่ว่า กูดาวนะ ผมต้องชิ่งว่ะจังหวะนี้
Dragon has been defeated.
เพื่อน
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเค
You have been defeated.
เอาว่ะ อ๋อลืมบอกไปว่าตอนนี้เนี่ยผมเล่นกับ FC นะ
An enemy has been defeated.
น้องพินนะ ทุกคนน้องไวโอนะ
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been defeated.
น้องพินเขา ขอเล่นด้วยในทักแชทมานะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เฮ้ยเกินไป
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ได้นะ
You have defeated an enemy.
โอเคครับ มาลุยกันต่อ เอาแล้วซับเขาหายนะอย่างนี้วอลไฮตัวเดียว สวยเพื่อน โอเค ซับก็อยู่กลางนะอย่างนี้วอลไฮตัวเดียว ยังไงเพื่อน โอเค ซับก็ยังไม่ขึ้นมานะ รอคลิปเข้าอย่างเดียว ได้เลย ฟิกเกอร์
Your team has destroyed a tower.
มาเลยครับ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย สวยจัด
An ally has been defeated. An enemy has been
โจมตี
เอ้า
defeated.
อิทเน็ต
An enemy has been defeated.
โอ้โห แม่งโดน execute
You have been defeated.
ต้องไปรับอีลิน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเค ได้อยู่
You have defeated an enemy.
โอเค มีไฟเหรอ
It's you, my dancing.
สวยเพื่อน
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
มาดีครับ
An enemy has been defeated. Double kill.
สุดยอด
Nice assisting.
มาดิทาร่า แต่ยังไม่ได้นะ
กำลังไป โจมตี Dark Slayer
เดี๋ยววอลไฮ
Onslaught.
เอาไงกันดีล่ะหัวใจ เดี๋ยวพี่ไวโอเราขึ้นแหลมจัดเลย เฮ้ย FC เราแม่งเอาจัดว่ะ เป็นงานนั่นเนี่ย เฮ้ยรอดเฉย ถ้ารอดนี่แม่งโคตรเทพอะ
An ally has been defeated.
เรียบร้อย ไม่น่าทักเลย
An enemy has been
โจมตี
แต่ก็
defeated.
มาดีครับทาร่ามันไม่มี
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
อันติไปแล้ว ตรงนี้ 2ตัว ผมเล่น2ตัวดีกว่า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ย มึงรอดได้ไงวะ นี่ไม่รอดหรอก อ้าวเฮ้ย รอดเฉย
An ally has been defeated.
โอ้โห เดี๋ยวนะ พี่ต้นไม้ เกินไปเปล่า ทำงี้เกินไปเปล่า <laughs> แม่งรอดเฉยเลยอ่ะ อันติซีวิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs>
โจมตี Abyssal Dragon
มาครับมาครับ ไหวชิวไหวชิว ตรงกลางตรงกลาง ต้องปล่อยนะต้องปล่อย
ที่ข้าแบกรับ
เอาตรงกลางก็มีประเด็น นี่ไง
Dominating!
เอาไปอีก หนึ่งศพ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวนะทาร่าสู้กับไวโอ แม่งอย่างตึงอ่ะบอกเลย
An ally has been defeated.
โอ้โห FC ผมไม่น่าทักเลยต่อไปผมจะไม่
An ally has been defeated.
ทักละ ทาร่าทาร่า โอเคมันกลับมาก็ต้องตายนะ
Legendary!
สวย
<laughs> ให้เงาจัดมาตานี้ต้อง สัก20คิวแล้วแหละ อยากได้มังกร
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ป้อมกลางดักตรงนี้แหละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Legendary!
What เดี๋ยวมา
Your tower has been destroyed.
เร็วมะแบบว่าตอนแรกคือมันรู้ว่าผมอยู่ตรงนั้นนะทุกคนคือแบบมันก็ยึกยักยึกยักก็คือแบบว่า อยู่ปะวะอยู่ปะวะอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แล้วสุดท้ายมันก็ยังเข้ามาอยู่ YO เราแม่งเป็นงานจัดเลย
ข้าแบกรับไว้ สำคัญกว่าอิสรภาพ
Dark Slayer has been defeated.
An ally has been defeated. Legendary!
มาดีครับ เฮ้ย เอาแล้วผมอบอะไรครับเนี่ย
ช่วยดู โอมา
พลาดจัดเลย
An ally has been defeated. Legendary!
ไหวชิว
Enemy double kill!
ไหวชิว
Double kill! Triple kill! Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ไหวชิว ว้าย
Enemy double kill!
เอ้ย <laughs> อยู่ตรงนี้ระวังไว้ โอเค
An enemy has been defeated.
คือแบบล้วงถึงคือตายอ่ะ แล้วอันติแม่งโคตรไวอ่ะ เอาวิวเคนนิ่งเอเวเคนนิ่ง อันติ7วินะคลิปเข้าแล้วสวยจัดโจมตี
ลมกำลังจะพัดแรง
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ไวโอ solo queue
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ไวโอ solo queue ทาร่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ เพื่อน
An ally has been defeated.
เฮ้ย
You have defeated an enemy.
รับผมด้วยดิ รับผมหน่อย รับผมหน่อยโอ้โหเพื่อนใจร้ายจัดเลยเอารอดเฉย
สายลมพัดพา หมุน
Ultimate.
นี่สแต็กไม่ต้องครบก็ ตายนะทุกคนเซตนี้
Your team has destroyed a tower.
อันติ12วิ
An ally has been defeated.
กลับแล้วจู้ฝากด้วยแล้วไม่ตายเหรอ
An ally has been defeated.
ไปแล้วจู้
An enemy has been defeated.
สวย เพื่อน เอาละต้อง20คิวต้องมาละ เราจะต้องทำให้เพื่อนไอ FC เราไม่ผิดหวังนะ
Prepare for the final battle.
ตีลิเลียนี่แหละผมเน้นเลยแล้วผมมีโอฟนะ ได้หมดครับ เอ้ยมันมา2ตัว เฮ้ยมันมา2ตัว อันน่ะเฮ้ย เอ้ย <laughs> ไม่น่าเลย ผมต้องต่อตัวนะถ้าผมจะเล่น ไวโอยังไม่เจอ อ้าว อ้า ว
Your tower has been destroyed.
อย่า อย่า <laughs> ไม่ให้นะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An ally has been defeated.
เฮ้ยอะไรครับดีอ่ะเริ่มมีกลิ่นนะทุกคน ผมไม่เอาตัวนี้
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่าจะมองเห็นหรอก
You have defeated an enemy.
ว่าผมรอดอยู่ ไม่โอ้โหมัวแต่เลือกโอ้ โห เศร้าเลย
You have been defeated. An enemy has been defeated.
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องนะผมยังสลับของไม่ทันนะ แต่ว่าเฮ้ยฮัลโหล
ฝากดูแลป้อม
An ally has been defeated.
ในของเราถูกโจมตี
ฮ่าเริ่มมีกลิ่นละ ยิงและยิงดิ ยิงอ่ะ
Enemy ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ไม่นะ
An has been
โจมตี
อ๋อผมทำดีสุดแล้วอ่ะทุกคน
destroyed. Enemy onslaught. Shut down.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เออ
super creep จะถูก ปล่อยมายังเลน
Your tower has been destroyed.
กลาง
<laughs> โอเค ขอโทษนะ FC
Defeat.
FC ผมเล่นบอกว่าตาหน้าผมจะไม่เล่นอีกแล้ว เฮ้ยดาวยังไม่ลดนะทุกคน MVP โอเค เดี๋ยวมาดู damage กันนิดนึงนะ เดี๋ยวนะสกอร์รวม โอ้สู้กันเยอะมากนะทุกคน สกอร์รวม 47 ต่อ 34 นะ ถือว่าประมาณ 76 kill เลยนะทุกคนรวมกันทั้งหมด ไอเทมก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เราทำ damage ไปทั้งหมด 31 เปอร์นะ teamfight 61 เปอร์นะทุกคน แล้วก็รับ damage 17 เปอร์นะ ถือว่าเยอะมากๆนะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะสนุกนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ